สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทีมงานหอบสาดของสาวผู้ดีเถื่อนคนสวยและรวยมากนะคะเนาะคือเก่าคือเดิมล่ะค่ะเพิ่มเติมก็คือสวยกว่าเก่านั่นล่ะค่ะเกิดมามีกำดำก็สวยคือเก่าเลยเนาะค่ะเนาะเป็นจังไดกันแน่พ้อหน้าสาวผู้ดีเถื่อนหอบสาดอันแล่นขวามทุ่งผู้เบิกผู้เบิกมายามใดหมุนโค้งหมุนป่ามายามใดก็มานั่งแผ่แว่เฮ็ดคิ้วบ่เกิงปากแปะๆดังแม่ๆปากแปะๆถามประโยคเดิมๆว่าเป็นจั่งใดแน่สำบายดีบ่เนาะค่ะเนาะอย่าฟ้าวเบื่อคำถามนี้เด้อพี่น้อง สาวผู้ดีเถื่อนมีความสุขที่ได้ถามไหมคะมีความสุขหยังว่าติมีความสุขที่โชคดีของมื้อนี้อีกมื้อหนึ่งที่สาวผู้ดีเถื่อนยังมีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาได้มายิ้มได้มาหัวได้มานั่งทักทายกับพี่กับน้องของสาวผู้ดีเถื่อนสาวผู้ดีเถื่อนคิดว่าเป็นความโชคดีที่สุดของสาวผู้ดีเถื่อนแล้วล่ะค่ะที่ได้มีโอกาสตื่นขึ้นมาได้มีโอกาสเห็นแสงตะเว็นของมื้อใหม่เนาะค่ะเนาะบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยแค่นี้สาวผู้ดีเถื่อนก็ก็ดีใจแล้วล่ะค่ะก็เลยอยากก็เลยมักประโยคของคำว่าเป็นจั่งใดแน่อยู่ดีสำบายบ่มันเป็นคำถามที่แบบเดิมๆเหมือนจะบ่มีหยังมากมายล่ะค่ะแต่มันมีความสุขที่ได้ถามแหมค่ะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเอาสาวผู้ดีเถื่อนก็สำบายดีมากกากคือเก่าล่ะค่ะไม่ได้บ่ได้สำบายธรรมดาสำบายมากมากคือเก่าคือเดิมล่ะค่ะนั่งเฮ็ดขี้โผใหญ่เองเลงคือแม่เป๋าแม่เป้งอยู่พอปานนี้ล่ะค่ะแล้วก็ช่วงนี้ ยังตอบคอมเมนต์บ่เบิดเด้ค่ะ <laughs> บ่แม่นดังแล้ว <laughs> บ่แม่นดังแล้วหยิ่งเด้อพี่น้อง มันบ่มีเวลาแหมค่ะ เพราะว่าช่วงนี้สาวผู้ดีเถื่อนกับพระเอกอะบ่ค่อยได้จ้างคนงานมาซอยปานใด เหตุผลเรื่องหลักก็คือหนึ่งอะค่ะ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วก็เหมือนจะพี่โคเพิ่นก็สิมาเข้าใกล้ๆแถวๆหมู่บ้านที่สาวผู้ดีเถื่อนอยู่แล้วก็อากาศก็หนาว อุณหภูมิติดลบเด้อค่ะ มื้อสองมื้อมานี้ติดลบหนึ่งองศาแล้วหนาวคักเด้อพี่น้อง แต่ว่ายังเหลือหิมะบ่ทันได้ตกค่ะ สาวผู้ดีเถื่อนก็เห็นหลายๆประเทศเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มีหิมะเริ่มตกเริ่มหยังมาแล้วหนาวคักแล้วยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพเด้อค่ะบ่ว่าทั้งจากต่างแดนบ่ว่าบ้านเฮาล่ะค่ะบ้านเฮาก็อากาศแปรปรวนเนาะค่ะเนาะยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของ <laughs> พระเอกมาจอบค่ะพี่น้องเฮ้มาจอบเมียดีดีพี่น้อง <laughs> เฮ้ยข้าหัวล้าน <laughs> อันว่าผัวอันเมียนั่นกูมึงอย่าได้ว่าเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่าเพิ่นสอนมาเด้แต่ว่าก็อดบ่ได้แม่พี่น้อง อันว่าผัวเมียนั่นกูมึงอย่าได้ว่ายามหนผัวมาบักพามเอ้ยพู้นแหล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเปลี่ยนชื่อให้ผัวทันทีพู้นแหล้ว <laughs> อย่าเอาเป็นตัวอย่างสาวผู้ดีเถื่อนเด้อค่ะมันบ่ดี <laughs> เนาะค่ะเนาะพี่สอบซั่วดีฮู้เบิดแล้วแต่มันก็อดบ่ได้เด้ห่าลางเทื่อแหมแล้วค่ะ อัน <laughs> โอ้ยบอกว่าทำซ้ำแซ่ไปก็เลยลืมแล้วพี่น้องโอ้ยจั่งซี้ตั่วเอานิยายนำบ่ได้เด้กับสาวผู้ดีเถื่อนนั่นน่ะ <laughs> แล้วกันเว้าถึงไสแล้วฮึเออถึงอันหลายๆประเทศเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เริ่มมีหิมะตกแล้วสาวผู้ดีเถื่อนก็ลืมคำเว้าเป็นซี้ตั่วตกขมะ <laughs> กำลังสิลื่นไหลความเว้ากำลังอยู่ในหัวสมองผัวอั่นผัวเฒ่ามาจอบตกขมะลืมหมดเลยพี่น้องเนาะค่ะเนาะสาวผู้ดีเถื่อนก็ขอให้พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพเด้อค่ะทางบ้านเฮาก็ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าน้ำท่วมหลายพื้นที่แล้วก็ต่างแดนต่างประเทศก็มีหิมะเริ่มตกจั่งใดเราก็ต้องอยู่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะชีวิตเราก็ต้องมีการดิ้นรนมีการต่อสู้เพื่อที่จะเอาตัวรอดนั่นล่ะมันบ่มีหยังลำบากดอกค่ะลำบากมันก็อยู่ที่ความคิดเราน่ะลำบากปานใดเราก็ต้องอดเอาทนเอาเพื่อเราจะได้มีชีวิตรอดอยู่ต่อสู้กับมื้อมื้อหนึ่งไปเนาะค่ะเนาะแล้วก็ช่วงนี้เด้อค่ะเด้อสาวผู้ดีเถื่อนก็หอบสาดไปซ่าแหน่เพราะว่าหลายๆช่องจะเปิดมาพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> หลายช่องจะเปิดมาพร้อมๆกันเพิ่นผ่านกฎมีโฆษณาเข้าบางคนได้เงินเดือนแล้วสาวผู้ดีเถื่อนยังไปบ่ฮอดไสอยู่พี่น้องกระเบื้องหายแล้วหายอีกแหมมามื้อละเจ็ดแผ่นมามื้อละสามสี่แผ่นหายไปมื้อละห้าหกแผ่นมามื้อละเจ็ดแผ่นหายไปมื้อละสิบแผ่นจั่งซี้แหมพี่น้องเนาะส่ำกันกับคนเมาเหล้าล่ะอั่นยอดผู้ติดตามของสาวผู้ดีเถื่อนน่ะเดินหน้าสามก้าวถอยหลังสี่ก้าวไปจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังดอกม่วนเสยล่ะผู้ขาบ่ได้บ่ได้ออนซอนอิหยังเนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็ค่อยๆหอบสาดไปบ้านนั่นบ้านนี่ล่ะค่ะบางคนที่เฮ็ดช่องเฮ็ดหยังมา เพิ่นก็มีโฆษณามีหนังขายยาให้สาวผู้ดีเถื่อนก็ไปนั่งเปิดร้านให้เด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นหยังเด้ คืออยากให้เพิ่นมีรายได้เนาะค่ะเนาะอยากให้เพิ่นมีรายได้ อย่างน้อยๆก็สาวผู้ดีเถื่อนเครื่องหนึ่งสองเครื่องสิก็ไปลั่นโฆษณาให้ก็สิได้บาทสองบาทตื้มกันไปจั่งซี้ก็ มันก็ ก็เป็นสาวสาวผู้ดีเถื่อนก็ก็ก็นั่งเบิ่งให้ล่ะค่ะเปิดร้านไว้ให้บางเทื่อก็เปิดทำงานฟังไปเปิดร้านโฆษณาให้ล่ะค่ะบางคน เพิ่นก็ มีโฆษณายาวบ่พอเพิ่นก็เฮ็ดคลิปยาวบางคนเฮ็ดคลิปยาวโฆษณาก็ยาวบ่พอเด้อพี่น้องสาวผู้ดีเถื่อนก็ไปนั่งเบิ่งให้คือเก่าล่ะค่ะ บ่ได้ติบ่ได้ว่าดอกอันนี้บ่ได้ว่าบ่ได้ตำหนิหรือว่าอิหยังเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็ คือเว้าสู่ฟังจั่งใดก็สาวผู้ดีเถื่อนก็เต็มใจล่ะค่ะ เต็มใจนั่งเบิ่งให้ล่ะค่ะอันโฆษณาของสาวผู้ดีเถื่อนนั่นกดข้ามไปเลยเด้อค่ะเด้อบ่ต้องเบิ่งให้เพราะว่าสาวผู้ดีเถื่อนบ่ทันได้เปิดรายได้ค่ะบ่ทันได้ผ่านกฎค่ะ บ่แม่นหยังเด้บ่แม่นว่า ใจใหญ่ใจป้ำบ่ได้สร้างโฆษณาเด้อค่ะมันยังบ่ทันได้ผ่านกฎค่ะกดข้ามไปเลยค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะบ่ต้องมานั่งเสียเวลาเบิ่งโฆษณาให้สาวผู้ดีเถื่อนเด้อค่ะเด้อสำหรับหลายๆคนที่เข้ามาใหม่บางคนก็สิว่าโอ๊ยสาวผู้ดีเถื่อนเพิ่นมีโฆษณาเข้าแล้วข้อยนั่งเบิ่งให้เพิ่นก่อนนะบ่ต้องเด้อค่ะเด้อบ่ต้องกดข้ามไปโลดค่ะสาวผู้ดีเถื่อนบ่ทันได้ผ่านเกณฑ์ผ่านกฎอิหยังจักอย่างเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อาจจะไปช้าแหน่แต่ก็ไปล่ะค่ะ บางคนก็ สาวผู้ดีเถื่อนก็ไปกดติดตามให้เพิ่นบ่มากดติดตามให้ก็ซ้ำสาวผู้ดีก็บ่ได้ sorry เออบ่ได้ worry บ่ได้อิหยังเด้อค่ะเด้อบ่ต้องคิดมากบ่ต้องอิหยังนำสาวผู้ดีเถื่อนเพราะว่า สาวผู้ดีเถื่อนก็มีไว้ซื่อๆนี่ล่ะค่ะมีไว้เบิ่งมีไว้เว้าจั่งซี้ล่ะมีไว้พูดจาทักทายถามข่าวนะคะเนาะ แล้วค่ะ อันใดอีก มื้ออื่นเออมื้ออื่นนะคะเนาะมื้ออื่นสาวผู้ดีเถื่อนก็สิไปหาหมอเป็นเป็นโรงพยาบาลที่สาวผู้ดีเถื่อนจะต้องไปเฮ็ดคลอดล่ะค่ะเพราะว่า วันที่ยี่สิบแปดมื้ออื่นก็ต้องเอาเอกสาร จากทางคลินิกที่สาวผู้ดีเถื่อนฝากท้อง ไปอั่น ไปให้โรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะทางคลินิกเพิ่นก็สิส่งต่อส่งงานต่อให้โรงพยาบาล แล้วก็มื้ออื่น ถ้ามีเวลาเนาะค่ะเออถ้ามีโอกาสบ่แม่นมีเวลาถ้าแม่นมีโอกาส ได้ถ่ายหรือว่าหมอเพิ่นอนุญาตสาวผู้ดีเถื่อนก็สิถ่ายห้องห้องคลอดของสาวผู้ดีเถื่อนแล้วก็ห้องพักฟื้น ของสาวผู้ดีเถื่อนให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อแต่ว่าสาวผู้ดีเถื่อนก็บ่ได้รับปากว่าจะต้องถ่ายให้เบิ่งบ่รู้ว่าหมอเพิ่นจะให้ถ่ายบ่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าสาวผู้ดีเถื่อนว่าคือสิเป็นไปได้ยากเพราะว่า ต่างประเทศเพิ่นจะซีเรียสเรื่องสิทธิการทำงานสิทธิส่วนบุคคลโดยเฉพาะ ยิ่งสถานที่ราชการเพิ่นก็ต้องอันนี้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ พอจะไปยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้วมื้ออื่นก็สิไปเข้าคอร์สสุดท้ายค่ะ คอร์สที่พระเอกเพิ่นซื้อไว้ให้ หลายคนก็สิว่าอยู่ต่างแดนมันมีคอร์สคลอดลูกแบบนี้แบบนั้นอยู่ค่ะมันมันก็เป็นบางบางโรงพยาบาลมันก็เป็นบางพื้นที่เนาะค่ะเนาะบางประเทศอาจสิบ่มีบางประเทศอาจสิมีเพราะว่าพระเอกเพิ่นก็ซื้อคอร์สไว้ให้คอร์สสำหรับ ไปนั่งฟังเป็นกิจกรรมของบรรดาคนที่จะเตรียมคลอดล่ะค่ะ ไป relax ไปเฮ็ดกิจกรรมร่วมกันไหมค่ะ ว่าที่คุณแม่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ไปเฮ็ดกิจกรรมออกโยคะออกกำลังกายเล่นสนุกสนานกิจกรรมเหมือนเฮาไปเรียนนี่ล่ะค่ะ มีกิจกรรม แล้วก็ อันไหนอีก มื้ออื่นไปหาหมอไปเข้าคอร์ส แล้วก็เตรียมตัวนะคะเนาะ โอ้ยลูกค้าโทรมาแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้ไปเตรียมของเพราะว่าสาวผู้ดีเชิญช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้บ่แม่นบ่ค่อยค่ะบ่ได้จ้างคนงานมาซอยหลายคือเก่าเพราะว่างานก็บ่ค่อยมีอากาศมันก็หนาวเฮ็ดพอเฮ็ดเองได้ก็เฮ็ดสาวผู้ดีเทิง ท้องแปดเดือนกว่าแล้วก็ต้องย่างเฮ็ดงานงกๆนำผัวเด้อค่ะ พี่น้องบ่เฮ็ดก็นั่งเบิ่งผัวก็อดบ่ได้แหมค่ะก็ต้องไปจัดสลัด ล้างสลัด แต่ว่าก็บ่ได้ยกของหนักๆดอกนะคะเนาะล้างสลัดจัดสลัดแล้วก็แพ็คของแพ็คหยังให้พระเอกซื่อๆมันก็บ่ได้ลำบากอีหยังพอเฮ็ดได้อยู่เอ้าสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อเด้อสาวผู้ดีเทินจะต้องไป อัน เตรียมของเพราะว่าคือสิมีลูกค้าโทรโทรมาสั่งล่ะค่ะ เดี๋ยวเตรียมของเตรียมหยังแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะถ้ามีเวลาก็สิมานั่งเว้านั่งฝอยให้ฟังว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาปูสาดนั่งเบิ่งจนจบขอบคุณอีหลีค่ะดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้อง